ภาพจะแสดงพระสธรรมเทศนาในสุทินนังกาาเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ไสสทาบรมีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่างหลายที่มีความเองใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็มาบำเพ็ญกุศลในความลำบากถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านหลายเหล่านี้มีจิตประกอบอุรืกุศล ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลในเขตสนาขององค์สมเด็จพระทศกัณจนได้ยังคิดว่าบรรดาทรรมพุทธบริษัทเงินหลายชอว่ามีกําลังใจเปสุขินางจริงๆคำว่าสุขินังนี้แปลว่าม,มีการตั้งใจให้แล้วด้วยดีอนนี้เพราะว่าองค์สมเด็จเฟชินาสีพระมิศาสนาสม,มาสัสมุทิเจ้า ไปทรงกล่าวไว้ว่าเจตนาหังพิกเวปุญญวัฏามินึงนแปลเป็นใจความมาดูก่ด้วยสุดทั้งหลายเรากล่าวว่าการตั้งใจเป็นตัวบุญถ้าว่าตั้งใจในที่นี้หมายความว่าตั้งใจในเขตของความดีถ้าเราจะทําความดีทุกอย่างองค์สเมเด็จพระพุทธมีพระบ่าเจ้าถือว่าเป็นบุญทั้งหมด เพราะว่าบุญนี้แปลว่าความดีในกระบวนการที่สองผลของบุญนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขฉะนั้นบุญยังแปลได้อย่าง,างหนึ่งว่าแปลว่าความดีก็ได้แปลว่าความสุขก็ได้มีการที่บรรดาท่านพุทธบริษ,ษัททั้งหลายมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีในวันวนี้มาด้วยความวิทยาอุตสาหะเต็มที่เพราะว่าตั้งแต่เช้ามืดฝนตกหนะัก จนถึงเ,เวลาที่แสดงพระธรรมเทศนาอยู่นี้เมตฝนก็ยังไม่ขาดสายแต่ใส่กำลังใจขูบรรดาท่านพุทธบริษัททัาหลายตั้งใจดีจริงๆเหตุจนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเีพากันมาบำเพ็ญกุศลได้เป็นปกติที่เราฝาน้ำฝนมาอย่างหนักตอนนี้ไปก็จะขอนำมาประทำคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทำ่าสุสินนางแปาการให้ดีแล้ววตัตเมทานนางทานที่เราให้ดีแล้วหนออาสวัตยาวหังโหตุข,ขอผลทานนี้จงเปิดเป็นปัจจัยเข้าพเจ้าสิ้นอาสะกิเมตนั่นหมายความถึงถึงพระนิพพานเพาะเอานำมาเี่ยอดจะมีเข้าใจความเหมือนกันการว่าให้ดีแล้วในที่นี้ให้มันมีสองประการด้วยกัน คำว่าทานนี่จะแยกออกเป็นหลายบริการคือหนึ่งอามิเตทานและธรรมทานและอภัยทานสำหรับอามิเตธทานเป็นการให้ทางวัตถุคือเกี่ยวกับใจกับว,วัตถุร่วมกันสำหรับธรรมทานก็ดีรือว่าภัยสัญาทานก็ดีอันนี้เป็นการให้ทางใจอย่างยีง่งวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทแต่งหญิงคงจะให้กันสองบรการ สำหรับอามิสทานนี้คำวาสุขินนางวัตเมทานนางาโหทานนางประมะทานนางคำว่าประมะทานนางนี่ว่าทานที่เราให้แล้วเป็นผลดีอย่างยิ่งเอาสระกยาหังโหตุอันนี้เป็นวาจาที่พระอินทร์กล่าวในสมัยที่ท่านมาใส่บ่ายกับพระมหากะสศ เมื่อมีโอกาสได้ใส่บา,ราตรจะพระมหาหัตถศพแล้วสมัยนั้นพระม,มหาจะศบออกจากิโรธสมาบาัติหลังจากนั้นแลน้วจะได้เปลี่ยนวาจาได้ทีจิว่าสุธินังวตงงัตเมธานังหโหทานังรามทานังอภหยสุธินังอาสุรกรยาวาหังโหตุได้ทำแม่การให้ทานด้วยดีของพระอินทรมาจะไม่ฟะพู วันนี้ก็จะขอพูดด้นการตั้งใจดีของบุคคลผู้มีความยากจนแต่มีผลดีนั่นก็คือนางบุญทาสีที่เป็นทาสของมหาสิทธิีท่านหนึ่งคำว่าทาสไม่ใช่หมายความมาลูกจ้างลูกจ้างนี่เขาใช้งานเขาก็ให้เงินตามค่าแรงงานแต่สหรับทาสนี้ก็ใาค่คนในญก่กุลนั้นเขาเป็นหนี้ของเจ้าของเงิน ไม่เมื่อไม่มีเงินให้เขาต้อคนมาใช้เป็นทาสในช่วงที่ระหว่างใช้เป็นทาสนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับค่าจ้างรางวัลน,นอกจากว่าแม่เจ้านายจะเมตตาบ้างเท่านั้นจะไปเรียกไปร้องอะไรไม่ได้ทั้งหมดเพราะเป็นคนไม่มีกระคานในก็สภาพของทาสนี้ก็ไม่มีกําหนดเวลาท้านีาก็ว่าจะต้องเป็นที่ค่ารับใช้เขา กึงกว่ากระทั่งคนในเดะกูลน,นั้นจะเอาเงินต้นเข้ามาชําระหนี้เบ็ดเสร็จเมื่อไรเป็นอะ้รว่าคําว่าเป็นทาสนี้เป็นการทํางานชําระหนี้คือไม่ชน,นะต้นเป็นการขัดดอกเช่ว่าขัดดอกดอกผลที่อยาคงมีขึ้นมาเท่าไรเงินต้นเท่าไรก็ตามทีมีดอกมากดอกน้อยเท่านี้ถ้าไม่มีให้เขาต้อ,อาคนปเป็นทาส แต่ว่าเงินต้นที่ยืมไปแล้วก็กู้เข้าไปยังต้องใช้ตามปกติมีธรรมชาติไม่มีค่าจ้างรางวัลเจนนั้นานางบุญทาสีเป็นคนใช้พระธรงมหาเศรษฐีนี่นั้นเธอเป็นทาสเขาแต่เจะว่าน้ำใจของเธอนี้มีความเรื่มใสในองค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพร้อมไปได้วยพระอริยสง์ ต่อมามีพระบินาบายกนดีมีพบุตรเจ้าและพระอริยสงฆ์ประเจ้สันปัตตาหาราในบ้านมหาเศรษฐีบรตปรากฏว่านางบุญดาสีไม่มีโอกาสจะบรรพึงุรสนท่าไม่มีของแต่ว่าน้ำใจของเธอนี้มีการตั้งใจเคารพในคุณพระรัตนตรยัยจริงจังวันหนึ่งปรากฏว่ยยอดหญิงบุญคาศี ได้รับคำสั่งจากนายว่าวันพรุ่งนี้นางบุญเธอจงไปบ้านชื่อโนนท์ถนทางไกลมากหลายโย์เรามีธุระจะพึงใช้กับเธอและนายน,นายก็มอบหมายธุระให้แต่ว่าเป็นการเดินทางไปวันพรุ่งนี้นางบุญทาสีจึงคิดว่าถ้าเราเดินไปจากที่นี่กว่าจะไปถึงบ้านโนนในยะทางมันก็ไกล เช้าเช้าเรากินที่นี่แต่ข้าวกลางวันเราไม่มีข้าวโรนก็นเย็นเอาที่หิวต่างทางจึงได้ทําขนมพิเศษขิ้งอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าเป็น,านคาว่าขนมพิเศษอย่างนี้เพราะว่าจะไปขอท่านทานขอมาข้าวขออะไรจากนาย,ยไม่ได้ไม่มีสิทธิ์นางจึงได้ลายข้าวละเอียดที่มาเจ้านายเขาไม่ต้องการแล้วมาตาให้ละเอียดจนเป็นผงส่วนแป้ง แล้วก็เอารำเข้ามาทุกระสมกันเอาน้ำใส่พอเหนียววก็ทำแผ่นได้แล้วก็ปิ้งเพื่อจะนำไปกินตามทางในวันพรุงนี้พอรุ่งขึ้เช้ารับทานอาหารแต่เช้าแล้วก็ไปตามคำสั่งของเจ้านายทันทีในคืนวันนั้นปร,รากฏวกาองค์สมเดเ็จฟิชเชอรสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนยามที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์รัรบราบกฏว่าองค์สมเด็จประทรงสวัสดีโสภาพเห็นภาพนางบนทาสีว่าวันพรุ่งนี้เธอจะเดินทางไปบ้านโน้นและในชายพกของเธอจะมีข้าวเป็นจีขนมเป็นจีที่เปี่ยนแล้วผสมข้าวกับรรผสมกันมาด้วย พระองค์ก็ทรงนิรอตปว่าเหตุอะไรหนอต่อมาก็ทรงทราบแ้วยอำน่าพระติยานว่าถ้าเราถ่วยนางบุญทาสีในคราวนี้นั้นนางบุญทาสีจะได้สมเด็จพระสุนดาบันฉะนั้นในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระกรัลยาณบรมศาสดายพงได้ทรงเรียกพระอนนท์ซึ่เป็นปัจฉาสมณนะคือผู้ตามหลังผู้ปฏิบัติให้ไปก็องค์สมเด็จพระสงทสวัสดิโสภา ตอนเช้าพระองค์ก็เดินทางสวนทางมากับนางบุญทาสีเมื่อนางบุญทาสีเห็นองค์สมเด็จพระมหาหมนมีกับพระอนต์นเดินสวนทางมาจึงได้คิดในใจว่าโอ๋หนอเรื่องบุญกุศลเราตั้งใจจะทำมานานแล้วแต่ถ้าว่าเวลาที่พบองค์สมเด็จพระประทีตแก้วก็ดีพบบรรดาพระสงฆ์ทั้นหลายก็ดีเราไม่มีโอกาสทำบุญถ้าเป็นคนไม่มีทรัพย์ ในเมื่อเราพบท่านเราก็ไม่มีของในเวลาที่มีของที่เจ้านายให้กินให้ใชเ้เราก็ไม่พบซะเราก็ไม่พบพระวันนี้ถือว่าโอกาสดีมากทียองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาพร้อมไปด้วยพระนลอยเสเด็จมาเมื่อเธอก็เดินเข้าไปพระพุ้ธเจากก้าก็เดินเข้ามาพอเข้ามาใกล้นางจะได้กราบลงกับพื้น ราคำนี้มนโษยเอวังติสะตะพันเตจึงแปลเป็นยความว่าเขาได้โวดหยุดยืนอยู่ก่อนเถิดให้เจ้าขาดสมเด็จพระบรมศาสดาจะได้โสดยืนประทับก้านนอนก็ยืนด้วยนางบุญทาสีในแก้ชายพกซึ่งนำเอเป็นกีไปด้วยนั้นแก้เช่าปลากจากชายพก้วก็น้อมเข้าไปใส่บาทองสมเด็จพระบรมมลกนาถ เมื่อองค์สมเด็จก็ผู้มีพระภาครับแล้วเธอก็ถวาลมาสกการเปลงวาจาว่าทำใดที่องค์สมเด็จเปะจอมไตรพรทรมศาสันดาสมาสาักพรเจา้าสมลุแล้วขอมอมฉันเนตโปรดมีโอกาสได้รู้ธรรมนั้นโดยเถอเป็นเกียรติสมเด็จพระพรมิศาสันดาแทนที่รับว่าเอวังโหตุก็ทรงรับด้วยการดุษณีภาพขยืนเฉยเฉยมิ่งอยู่ ระหว่างนั้นนางบุญทาสีได้คิดต่อไปว่าทานที่จระถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรปิรมศาสนดามันเป็นขนมชั้นทาดคือคนธรรมดาเขาไม่กินกันการที่เอาข้าวสารมาตำเป็นรำและทำเป็นเั้นจีย่อมเป็นของธรรมดาของชาวบ้านถ้าเจ้านายที่เป็นมหาเศรษฐีเขาเ่ยต้องผสมนมหนอยมีรสท่าประการให้มันมีรสอร่อย ต่ถ้าว่านี่เราเป็นคนเป็นท่ายของเขาทรัพย์สมบัติใดๆดของเรามันไม่ถึงมีรายข้าวที่ได้มาคราวนี้ก็เป็นรายข้าวที่เจ้านายไม่ต้องการแล้วมันก็มีปริมาณน้อยมันก็ไม่พอ,อจะกิน,นยังต้องอำเข้ามาผสมอาหารประเภทนี้คนที่ก็มีสีเขาม,มันยิยมจะบริโภคกันฉะนั้นวันนี้เราจะถาวายทานประเภทนี้ก็องค์สมเด็จพระกิจตมาน มันเป็นทานที่ระพต่ตาำต้อยอย่างยิ่งขึ้นชื่อว่าบุญใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสดาทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอาสานวันนี้เราได้กลาวปฏิญ,ญาณว่าขอเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วก็ชื่อว่าผลอันนี้จะมีกับเรา สำหรับแ่นจีนี้องส์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าท่านจะฉันแล้วท่านจะโยนทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นของเร็วก็ชี่ว่าเราได้บุญแล้วองสมเด็จพระไปที่แก้วทรงทราบวาระน้ำติข,ของนางบุญทาสีว่านางบุญคิดประเภทนี้แต่นางบุญก็ไม่ได้ไม่ได้มีความน้อยใจตั้งใจที่เห็นว่าการให้ทานพาะเราเป็นบุญเป็นกุศสน แล้วก็สมเจตนาของตนก็ได้ให้ทานแล้วองสมเด็จพระวิที่แก้วปรารถนาจะทรงโปรดนางวนทาสีสมเด็จพระมหาวุนีึงได้มองดูหน้าพระอนุนพระอนุนก็ทราบว่าพระพุทตธตยาสายยิงได้นำผ้าสังฆติระองค์สมเด็จพลยจอมไกรพับเป็นสี่ชั้นแล้วก็ปูลงไปข้างขา,งขา,งขางไม่ให้ดูกลาผา ถ้าปูกลางทางมันขวางขานจจราจรพระทำไม่ได้ดังนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสนดาจึงได้ทรงประทับยยนผ้าสังฆาทิตและก็ทรงเปิดบาทนำเป็นจีทุองนางบุญทาสีมาเสวยนางบุญทาสีตั้งเฝ้าองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาาเจ้าอยู่ใ,ใครก็เกิดธรรมพีติต ก็คิดไม่ถึงเลยว่าทานชั้นเลวอย่างนี้สมเด็จพระจนาสีวรมาสัสันดาจะทรงฉันอาัยป,ปีติตอนต้นเมื่อทำบุญทำทายองสมเด็จพระชิตมานเป็นชั้นที่เหนชั้นดีสองเธอตัดสินใจว่าองค์สมเด็จพระจอมใจจะทรงฉันหรือไม่ฉันก็ตามที่ว่าเราให้รับเป็นบุญอันนี้เป็นเกตนาดี ที่เรา,า,เา,าเรียกว่าสุขินังวัาธรมทานังวเรียกว่าสุขินังปรมทานังว่าทานที่เราให้ดีแล้วเราตั้งใจดีแล้วอย่างนี้คือไม่ติดในวัตถุทานที่ให้ให้ไปแล้วยังไงยังไงเราก็ได้ผลได้กุศลสมเด็จพระทศพรือว่าพระสงฆ์จะฉันหรือไม่ฉันไม่สำคัญมันสำคัญว่าเราให้แล้วด้วยความตั้งใจ เพื่อการให้ตัวนี้กำลังใจมันตัดโลภะความโลภสำหรับคนณนางบุญภาสีได้ไม่ได้ตัดพาโทธาโลภะความโลภอย่างเดียวทับที่หามันได้โดยยากในชีวิตก็ต้ให้เป็นการให้ในการตัดโทธาโลภะความโลภอีูและต่อมาในขั้นที่สองยอดหญิงก็มีธรรมปีติว่าเราให้แล้วเพื่อความอิ่มใจ โดยการที่สามนั้นใช้นางมีกําลังใจเป็นสันโดษเรีวเบกขาตัว่าทานที่เราให้แล้วนี่องค์สมเด็จพระรมศา์สันดาจะฉันหรือไม่ฉันไม่ไริงใดที่ว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสมรุษแ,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 แล้วเราถวายทานแล้วเราขอพรแล้วชาวระอมได้นี่เป็นกําลังใจใหญ่ขึ้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรบนปราสาทสันดา์เสวยเสร็จก็ทรงอัปมทนาทั้งผลทาน ในตอนนั้นสมเด็จพระพิชิตามายแค่จับนางบุญทาสีโดยโดรว่าพุณณชาสีเราดูก่อนพุณณทาสีการบำเพ็ญทานของเธอนี้จัดว่าเป็นมหากรุลใหญ่ยิ่งทานของเธอนี้ยอดน้องหญิงเพราะโดนมาพระพุทธเจ้าเลียกผู้หญิงวันพักคืนนี้วันน้องหญิงเสมอตัวาการที่น้องหญิงบำเพ็ญทานจัดว่าเป็นทานที่บุคคลอื่นทาได้โดยยาก เรื่องการที่มีความสําคัญเพว่าการเดินทางของเธอเป็นระยะทางไกลแล้วก็บัญชีที่นํามาคราวนี้ไซก็นํามาเพื่อจะบริโภคระหว่างทางเพราะมันด้หิวเน็ตรางในระหว่างทางเวลาเดินทางที่ยังไม่ถึงเรืการให้ทานของเธอคราวนี้ชี้ว่าเป็นการให้ทา,ทานาาใ,ทาในการตัดชีวิตไม่ได้คิดที่จะมีความอะไรในชีวิตต่อไปจัดว่าเป็นมหากรสยายุสใหญ่ ฉนันทายของเธอที่จะมีขึ้นมันได้ก็อาศัยหนึ่งเมตตาความรักในได้ของความดีที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายในศาสนานี้ปฏิบัติตนให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุทเฉีระหรันเธอเห็นแล้วมีความเลื่อมใสสัส่นดาวใจของเธอรักความดีพระบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้วนั้นมีพระอราหันต์เป็นต้นข้อที่สององสมเด็จพระทศกัณ กล่าวว่าเธอมีกรุณนาความสงสารพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแม้แต่จะทาคตเองด้รับความเมตตาบารมีจากเธอเมื่อกี้นี้ได้ถวายเป็นจีซึ่งเป็นของที่ทํามาเพื่อส่งชีวิตขั้นตนการทาคตและกระทาคตติดฉันแล้วเพื่อเป็นการประทานชีวิตให้ทรงอยู่ในวันนี้ต่อวอันต่อห่งของเธอ ดางนั้นทานนี้จริงจัดว่าเป็นทานที่มีคุณอย่างยิ่งที่ยอดน้องหญิงประก,กอบด้วยเมตตาความรักคุณนาความสงสารและบรยการสุดท้ายองค์สมเด็จก,ก็ชีตมารทรงตัดว่าวาระนันจิตของเธอที่คิดว่าสมเด็จก,ก็ผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงฉันปัญจีของเราหรือไม่นั้นก็าตามพระเป็นของฉันแลว้ว ตามบดติพระพุทธเจ้าก็ดีพระทหารก็ดีจมฉันในบ้านมหาเศรษฐีบ้างชันในวังพระสาัต์ส,ดสนดาบ้างความคิดเช่นนี้ของเธอถูกบางส่วนแต่บางส่วนมันไม่ถูกเพราะว่าพระพระทั้งหมดมีรถ้มีพระองค์เป็นประธานมีชีวิตเนื่องต้องชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาต้องเลี้ยงชาวบ้านให้เท่าไหร่ประเภทไหนพระจะมีความพอใจเท่านั้น ทานคนเท่นี้จริงจัดว่าเป็นทานอันเลิศือวาเป็นการให้ชีวิตในตอนเช้าและได้ตลอดทั้งวันพระองค์สมเด็จพระจิตตมาเนี่ยได้รงตแต่ว่าทำใดที่เทอปถนาทำนั้นเธอจงตั้งใจไว้ว่าหนึ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงขอเธอจงอย่าอะไรในชีวิตคิดชุวาจิตที่เราอยู่น็นชาติเขามาเด็นกรรมมันจะชาติแต่อดีต ในเวลานี้ชาตินี้ควรจะเป็นชาติสุดท้ายแห่งการหมดกรรมเพราะเธอได้พบเราท้่งเป็นตถา,าคตจะเป็นสัมมาพุทธเจ้าทรงสอ,งอนพุทธบริษัท์ให้มีความสุขเธอจงอย่าสนใจในชีวิตเกินไปที่เป็เสมอว่าชีวิตนี้เกิดมาแล้วมันต้องตายแต่ก่อนจะตายคนจะทรงความดีให้เป็นปกติเพื่อพ้นความเป็นทาสแห่งชาตินี้และชาติหนา้า นอกจากชาติของคนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็กล่าวว่าจงไกลาจากความเป็นชาติของกิเลสสินด้วยเขากําลังทายของเธอจะช่วยให้คนเสียความเป็นชาติของอกิเลสอยู่กําลังเหน่งไม่ตาความรักกุณาความสงสารเม่ตาความรักกุณาความสงสารนอกจากจะเป็นเหตุให้ให้ทานได้แล้วก็เป็นปัจจัยให้มีศีลได้เพาะอย่างยิ่งศินห้เขาเธอจงรักษาด้วยดี เพราะว่าชีวิตก็เธอชาตินี้เป็นชาติต่อไปท้ารักษาสาินห้าปกติบริวณศีเลนะสุกติงยันติปัจจัยของศีลจะเป็นเหตุให้เธอเธอเกิดบนสวรรค์มีคามสุขถ้ากลับลามาเกิดชาติเป็นคนใหม่ก็จะมีได้ความส,สุขปราศจากความทุกข์ศีเลนโะโคกสมทานปัจจัยที่ยห้ทางคราวนี้หนาจรับศีและมีศีลเป็นเครื่องค้ำไปกัน ถ้าเป็นเทวันดาก็จะมีทิปะสมบัติมากมีวิมานสวยถ้ากลับมาเป็นคนก็จะมีเศรษความร่ำรวยปราสยากความยากจนเข้นใจสีเลนะนิโทติงยันติมีไซปรากฏว่าสินเป็นปัใจจัยเทเข้าถึงพระนิพพานได้ไรืงง่ายและอง์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสังดาก็ทรงสนดสนับอัรุปพระพุทธวาจาว่าตัาสมาสีลังวิโสทะเย ข้าจะนั่งขอเธอจงทรงชำระสิ่งที่เธอบริสุทธิ์ปลอดใสรัตนเมืององสมเด็จเธะจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสมุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่านางบุญทาศรีวนลพโสดาปฏิพัผล์เป็นพระรยะบุคคลในพุทธศาสนานิรันดรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการกล่าววาจาว่าสุทินางว่าจะมีานางอย่างรีดเป็นต้น ต่การบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกกาลังตัดสินใจเยี่ย,ยงานางบุญดาศีอันนี้องค์สมเด็จพระมาหามณีก็ทรงยกย่องเป็นทานชั้นเลิศเป็นทานประเสริฐในที่สุดการธรรมเทศนาเนียตมาภาขอตั้งสติยาดิฐานอ้างคุณเบศีรัตนปลารมีพระพุทธร,รัตนะธรรมรัตนะแด่สงรรัตนะกษัตริาราการ จงดลนบรรดาและบันดาท่านพุทธริษัททุกท่านมีทิ่ฟ้าสกุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมองคลสมบูรณ์บนผลและจงจะเดินไปด้วยจากตพะพิธรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละระปฏิกานหาทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็คอยได้สิ่งนั้นสงความปัถนาจนทุกประการอาตมารับทานมิสกิดนามาในโสทินางคาถา ก็ขอจิติ่าประธานมเทศนาลงคงไว้แต่เทียนชนนียเอวังก็มีด้วยพาและชนวีย์